พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์สัปดาห์ที่10เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่1เราเห็นประกาศกเอลียาทำให้กษัตริย์อาหับโมโห เมื่อทำนายว่า ความแห้งแล้งยาวนานจะมาเยือนอิสราเอล พระเจ้าจึงบอกเอลียาไปซ่อนตัวใกล้ลำธารเชริต ที่นั่นมีน้ำจากลำธาร และพระองค์ก็สั่งให้นกกานำอาหารมาให้ท่านทุกวัน พี่น้องครับ หลายครั้งการพูดความจริง คนอื่นรับไม่ได้ แต่เราก็ต้องพูด เป็นต้นประกาศก เป็นต้นพระสงฆ์นักบวชชายหญิง และคริสตชนของเราเนี่ย ต้องพูดความจริง เพื่อจะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น แม้หลายครั้งจะทำให้คนอื่นเนี่ยไม่พอใจ ถ้าเป็นประกาศกเทียม ก็จะพยายามที่จะ ดูว่าชาวบ้านชอบอะไรก็จะพูดสิ่งนั้น ทำให้เขามีความสบายใจ แต่ผลที่ได้มาตรงกันข้าม คือทำให้เขาเลวลง พระวรสารวันนี้ เราจะเห็นว่า บนภูเขาลูกหนึ่งที่กาลิลี พระเยซูเจ้าประกาศกฎใหม่ก็คือมหาลาภ8ประการ ในรูปแบบของคำสัญญาว่าจะได้รับรางวัลเต็มๆเมื่อผ่านโลกนี้แล้ว กระนั้นก็ดีเขาไม่เพียงได้รับเมื่อเขาสิ้นใจแล้วเท่านั้น แต่เขาเริ่ม ได้รับบุญญาลาภอยู่แล้วในตั้งแต่ในโลกนี้ เป็นรูปแบบหนึ่งของการเป็นนักบุญ และเมื่อเราเป็นคริสตชน เดินผ่านด้วยความอดทนเพื่อเห็นแก่พระเจ้า เราก็จะได้รับสิ่งที่พระเจ้าสัญญา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ